ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Car Update ที่ซึ่งเราไม่ได้แค่โชว์รถยนต์แห่งอนาคต ให้คุณดูแต่เรายังเผยตำนานที่กำลังก่อตัวขึ้นอีกด้วย ตอนนี้ไม่ใช่แค่รีวิวธรรมดาธรรมดาสิ่งที่เรากำลังจะเปิดเผยนี้เป็นสิ่งที่น้อยคนนักจะได้เห็นและน้อยคนนักที่จะเข้าใจอย่างแท้จริงนี่คือ Mitsubishi Golden Dragon ปี สองพันยี่สิบหก และเชื่อเถอะว่ามันไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือข้อความรหัส จากอนาคต เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย Mitsubishi เงียบเหงามากบางคนอาจบอกว่าเงียบเกินไป แต่ในขณะที่โลกคิดว่าพวกเขากำลังเลือนหายไปในเบื้องหลังแต่เบื้องหลัง ประตูที่ปิดสนิทพวกเขากำลังทำงานบางอย่างอยู่ ไม่ใช่ในที่สาธารณะ ไม่ใช่ในบูธแสดงสินค้า ไม่ใช่ในภาพหลุดหรือภาพร่างแนวคิดสิ่งที่พวกเขากำลังสร้างนั้นถูกซ่อนไว้ ลึกเข้าไปในโรงงานที่ปลอดภัย ในนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น Golden Dragon ที่มีชื่อรหัสว่า Project Raijin ถือกำเนิดขึ้นจากความร่วมมือของวิศวกรอาวุโสที่สุดของพวกเขาตำนานมอเตอร์สปอร์ตที่เกษียณแล้ว และทีมออกแบบที่ใช้ เอ ไอ มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อผลิตจำนวนมาก และไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเปิดเผยด้วยซ้ำแต่เราก็มาถึงจุดนี้แล้ว มังกรทองไม่ได้ได้ชื่อมาจากการตลาดแต่มาจากมรดกตกทอดในตำนานตะวันออกมังกรทองเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ สูงสุดปัญญาและการเปลี่ยนแปลง และเมื่อคุณได้เห็นถึงศักยภาพของรถคันนี้ชื่อนี้ก็เริ่มดู อ้อยเกินไปเมื่อมองแวบแรกมังกรทองปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้ดึงดูดความสนใจ และนั่นคือประเด็นสำคัญดีไซน์ของมันเพรียวบางซ่อนเร้นและเปี่ยมด้วยจุดมุ่งหมายตัวถังเป็นสีนาโนเคลือบทองด้านแบบปรับได้ ซึ่งเปลี่ยนสีได้ตามแสงแวดล้อม ไม่ใช่สีแต่มันคือเทคโนโลยีด้านหน้าดูดุดัน แต่แฝงไว้ด้วยความประณีตด้วยไฟหน้าแบบลำแสงเลเซอร์บางเฉียบ และกระจังหน้าสีดำสนิท แบบมินิมอลราวกับกำลังปกปิดตัวตนที่แท้จริงโลโก้ Mitsubishi ถูกปรับโฉมใหม่สลักลงบนฝากระโปรงอย่างแนบเนียน ด้วยการแกะสลักด้วยเลเซอร์ขนาดเล็ก ไม่มีโครเมียม ไม่มีแฟลช มีเพียงความมั่นใจที่เงียบสงัด ด้านข้างเรียบลื่น และลู่ลม พร้อมมือจับประตูแบบพับเก็บได้กระจกเรียบและช่องอากาศพลศาสตร์ที่ปรับได้ตามความเร็วและโหมดการขับขี่ของคุณล้อ ล้ออัลลอยขึ้นรูปคาร์บอนขนาด ยี่สิบสอง นิ้วหุ้ม ด้วยยางโยโกฮาม่า เอส ที อี เอ แอล ที เอช จี ไอ พี ต้นแบบยางที่ปรับให้เข้ากับสภาพอากาศได้อย่างแท้จริง ด้วยระบบทำความร้อน และระบบควบคุมการยึดเกาะถนนแบบฝังในตัวทุกส่วนโค้งทุกช่องระบายอากาศทุกเส้นสาย ล้วนเป็นสัก วนหนึ่งของเรื่องราวที่ซ่อนอยู่และส่วนท้ายรถโอ้ท้ายรถกระจกบานเดียวพาดผ่านด้านหลังทำหน้าที่เป็นทั้งไฟท้าย และหน้าจอหัดเมื่อจอดรถท่อไอเสียคู่ซ่อนอยู่ในดิฟฟิวเซอร์ทรงเรขาคณิต ที่ทำจากไทเทเนียมรีไซเคิลเกรดอากาศยานและเมื่อคุณเปิดโหมด Dragon Mode ซึ่งจะอธิบายเพิ่มเติมในภายหลังสปอยเลอร์ขนาดเล็กจะยกขึ้นอย่างเงียบๆราวกับรถกำลังตื่นขึ้น เอาละมาพูดถึงเรื่องพลังกันบ้าง เพราะนี่คือจุดที่ทุกอย่างเปลี่ยน จากน่าสนใจไปสู่ความเหลือเชื่อภายใต้ฝากระโปรงที่ออกแบบอย่างประณีตคือระบบส่งกำลังไฮบริดใหม่หมดจด ซึ่งไม่เคยใช้ในรถยนต์ Mitsubishi รุ่นก่อนๆมาก่อน เป็นเครื่องยนต์ วี หก Twin Turbo ขนาด สามจุดหก ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวรวมกันแล้ว ให้กำลัง เก้าร้อยสิบสอง แรงม้า และแรงบิด หนึ่งพันห้าสิบ นิวตันเมตร ขอพูดซ้ำอีกที เก้าร้อยสิบเอ็ด แรงม้า จาก Mitsubishi คุณอาจสงสัยว่าทำไม ทำไมถึงสร้างมันขึ้นมา คำตอบคือส่วนหนึ่งของความลับ คุณรู้ไหมว่า Golden Dragon ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานบนถนนสาธารณะเลยเดิมทีมันถูกพัฒนาขึ้น เพื่อใช้เป็นพื้นที่ทดสอบสำหรับชิ้นส่วนรถยนต์ไฟฟ้าระดับทหารและระบบ เอ